สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Civic เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยินแม็กกับยางที่จะใส่ Honda Civic นะคะ เป็นล้อ S1R นะคะ ขอบ สิบห้าคูณเจ็ดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด สี่รูร้อย ส่วนยางก็จะเป็นยาง Kumho ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า รุ่น พี เอส สามสิบเอ็ด ด้วยค่ะสำหรับ Honda Civic ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทางร้านได้แนะนำยางเป็นยาง Kumho ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า รุ่น พี เอส สามสิบเอ็ด นะคะ ส่วนแม็กก็จะเป็นแม็ก S วัน อาร์ ขอบ สิบห้าคูณเจ็ดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด นะคะ สี่รูร้อย สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Civic มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ